เปิดประเด็นนะคะ ตอนนี้มีข่าวลือนะคะ จากโปแลนด์ที่ว่าข่าวลือว่าตอนมีสารอะไรนะ
กัมมันตภาพรังสี
อ่ากัมมันตภาพรังสีจากยูเครนกำลังลอยเข้าโปแลนด์อันนี้
เออ
อันนี้นะคะยังไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันนะคะ ที่ว่าไฟไหม้ป่า อันนี้นะคะ เรายังโชว์อากาศบริสุทธิ์ท้องฟ้ายังเป็นสีฟ้าอยู่จำถ้าลูกดำๆมาก็อันนั้นจะไม่ใช่นะคะอันนั้นจะเป็นขีปนาวุธเนาะ
ตอนนี้ต้องดูนะเพราะว่าเป็นช่วงที่
เออตอนนี้ก็คือ
อืม
สัญญาณดัง
เพราะว่า
อันตราย
ด้วย
ไซเรน
ก็ไม่อยากจะให้ตื่นตระหนกกันเนาะยังไม่มีไฟ
อือฮึ ยังปลอดภัยอยู่
ยังยังไม่มีหรืออาจจะเป็นไฟไหม้เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ถึงเนาะ ไม่ได้ถึงไอไฟไหม้ตอนนู้นมันก็มอดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ มันที่ว่ามันดับไป
ดับไปแล้ว
มันดับไปแล้ว
แล้ว
แต่ที่เห็นควันดำๆนะคะ เมื่อสองสามวันที่แล้วมีการเอ่อเอ่อขีปนาวุธมาลงที่โรงเก็บเชื้อเพลิง
ใช่ น้ำมันเฉยๆ
โรงเก็บเชื้อเพลิงโรงเก็บน้ำมันที่ลวีฟคือวันนั้นน่ะ
มัน
เมื่อวันมะรืนเนี้ยเอ่อรัสเซียได้โจมตีขีปนาวุธมาเจ็ดสิบสี่ลูก แต่ทางยูเครนสกัดได้หกสิบสองลูก ก็มาตกที่ลวีฟสี่ลูกนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ถ้าเอ่อตอนที่รัสเซียยิงขีปนาวุธน่ะ จะยิงอยู่ประมาณเกือบร้อยลูก แต่คือส่วนใหญ่เลยทางยูเครนสกัดได้ แต่ก็สร้างแต่ละลูกก็สร้างความเสียหายยับเยินเหมือนกันเนาะเราก็ขอประนามขอประนามปูตินนะคะ คือข่าวว่าที่เอ่อ อะไรนะที่ยิงขีปนาวุธมาที่ลวีปอ่ะ ก็เพราะว่าจะมาขู่
ไบเดน
เออจะมาขู่ไบเดนโคตรพ่อโคตรแม่แต่กูจะโดนบล็อกไหมเนี่ย <laughs> คือ คือมึงมึงมาขู่ไบเดนแล้วมันเกี่ยวอะไรที่จะยิงขู่ที่ลวีปลวีปอะไบเดนไม่ได้อยู่กูได้อยู่
เออ
มึงขู่เออ
ด้วย
ประชาชนอยู่มากมายตัวดำๆเหล็ก คนอพยพอะ เออคนอพยพอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะจากที่อันตรายเขาอพยพมาลวีปเพราะเขาคิดว่าเมืองลวีปเป็นเมืองปลอดภัย อันเนี้ยมันขู่จะฆ่าประชาชนชัดๆ คนก็ดูเอาก็ช่วยกันประนาม แล้วก็สลิ่มที่บอกเฮ้ยไอห่าเชียร์ทางเออรัสเซีย
อืม
อันนี้นะจะบอกเลยว่าคุณเชียร์คนชั่วให้ฆ่าคนไบเดนอยู่โปแลนด์แต่ยิงลวีป อันนี้จะยิงเรา อันนี้เราก็ขอฝากไว้เนาะกับข่าวนี้เดี๋ยวเราไปฟังข่าวต่อไปนะคะ วันนี้นะคะก็มีการเจรจากันอยู่ที่ตุรกีเนาะว่า
ใช่ๆ
ทาง เซเลนสกี้นะคะ ก็ยอมรับในการสถานะการเป็นกลางเนาะถ้าเขาจะไปเจรจากันถ้าปูตินยอมรับสถานะในการเป็นกลาง ก็คือจะเจรจาเกี่ยวกับเรื่องดอนบาสแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการยุติสงคราม แต่ถ้าเกิดปูตินต้องการที่จะให้ทาง เอ่อยูเครนวางอาวุธ ทางยูเครนจะไม่ยอมวางอาวุธแล้วยอมแพ้นะคะ แต่เราจะเจรจาให้เป็นกลางเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกันมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายแค่ยูเครนแต่มันเกิดความเสียหายให้กับทางรัสเซียแล้วคนทั่วโลกด้วยนะคะ แล้ว ข่าวต่อไปก็คือ ตอนนี้ทหารยูเครนนะคะ ได้มุ่งหน้าไปเพื่อจะยึดเคอร์ซอนคืนจากทหารรัสเซีย ป้าคิดว่าทหารยูเครนจะยึดเคอร์ซอนคืนจากรัสเซียได้ไหม
ได้ เพราะว่าตอนนี้ทหารรัสเซียมันอ่อนแอมากค่ะ
ได้ใช่ไหม
มันไม่มีแม้แต่ข้าวกิน ตอนนี้ <laughs>
ใช่ค่ะ
อุ้ยทหาร
เราก็
ยูเครนแข็งแกร่งมากนะคะตอนนี้อืม
จริงๆเรา เราก็คิดอยู่นะคะว่าเราอาจจะไปให้ข้าวเขาแล้วก็ขอขอแลกกับรถถัง
อืม
เพื่อจะเอาไปขายคันละเจ็ดสิบล้านบาทนะคะน้องเขาน่าจะยอม <laughs> อันนี้ก็พูดเล่นไปให้ขำๆกันเนาะก็คือนะคะ ทหารยูเครนตอนนี้เรามามองแล้วทหารรัสเซีย ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อ่อนแอลงเนาะแล้วทหารยูเครนก็เข้มแข็งก็คือแข็งแกร่งกว่าเราหวังว่าทหารยูเครนจะยึดเคอร์ซอนคืนมาได้เพราะว่าเคอร์ซอนก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีความสัมพันธ์เอ้ยมีความสำคัญต่อยูเครนมาก
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเมืองของเขาเนาะป้า
อืม
ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องมาตีเนาะมาแบ่งแผ่นดินของเขาไปไอ้บ้า
มันมาแล้วเสียงไซเรนอ่ะ
เสียงไซเรนก็จะมาแบบนี้ตลอดนะคะ ถ้าเกิดเสียงไซเรนมาเราก็ต้องมองท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ถ้าลูกดำๆมานะคะ เราจะต้องวิ่งไปหลบตามเออตรงไหนวะป้าวันเนี้ยตรงไหนหลบได้
กูยังไม่รู้ว่ากูจะหลบตรงไหนเลย <laughs> ดูเสียงมันเริ่มมาอีกแล้ว
ก็ นู่นนะป้าตรงนู้นหลบได้หมดเลย ก็คือนะคะ ถ้าถ้าทำไมเรามีเสียงไซเรนแล้วพวกเราไม่วิ่งกัน เพราะว่าตอนนี้นะคะ การโจมตี
เนี่ยเขาก็เริ่มไปแล้ว เฮ้ย
ใช่ เราอยู่จนเราไม่ตื่นตระหนกแล้ว
อือฮึ
เราอยู่กันจนเราไม่ตื่นตระหนกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงไซเรนแบบเนี้ย เราก็จะไปหาที่ยืนอยู่ข้างๆตึก เพื่อจะลงไปในอะไรนะ
ในที่หลุมหลบภัย
เออ หลุมหลบภัย แต่คือการที่เรายังไม่เดินไปตอนที่มีเสียงไซเรน เพราะว่าถ้าเขาจะยิงขีปนาวุธ เขาจะยิงตอนเสียงไซเรนจบ มันจะมาตอนเสียงไซเรนจบประมาณเออ
โอ้แสบตามากเลย
ยี่สิบนาที
ลมแรง
นี่ก็คือชีวิตการเป็นอยู่ของเราชาวยูเครนนะคะ ก็จะมีเสียงไซเรนแบบนี้อยู่ตลอดเนาะ